จำได้ไหมครับ แต่พอยามหนึ่ง เราก็เจอกัน สถานการณ์สร้างวีรบุรุษชั้นใด เราผู้กล้าเสื้อแดงก็จะปรากฏกายออกมาชั้นนั้น นี่คือกฎของมูลิม กระผม นายเลิศไม้เก่า บุตรแห่งองค์ดำ ชาวเมืองพิษณุโลก บางครั้งบางคราพวกท่านอาจจะตั้งคำถามว่า เจ้าเป็นผู้ใด มาจากไหนหรือ เป็นกลุ่มแกนนำนปช.หรือเปล่า หรือเป็นเพียงแต่ขุนศึกหัวเมืองบ้านนอก ใช่ ถ้าวันนี้ไม่ได้พูดความในใจ มันก็เช่นเดียวกับพวกท่านทั้งหลายที่เมื่อมานั่งตรงนี้ท่านก็มีความในใจเช่นเดียวกัน ท่านกับเราแม้นจะไม่ใช่พี่น้องร่วมอุทธรกันมาแต่เราก็เป็นพี่น้องร่วมรบด้วยกัน ลงเรือลำเดียวกัน ขึ้นม้าฝูงเดียวกัน ถือสัตตาอยู่กลางสนามรบด้วยกัน เฉกเช่นเดียว เมื่อขาปี53ก่อนปี53ปี49ความสัมพันธ์และความรู้สึกข้าพเจ้ารู้สึกเสมอว่าข้าพเจ้าพบนาย แต่ยิ่งลบไปยิ่งลบไป ข้าพเจ้ากลับมีเพื่อนมีสหายนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ เมื่อก่อนข้าพเจ้าลบแต่เพียงผู้เดียวเดี่ยวโดด แต่บัดนี้ มีบ่าวไพร่บริวารจากเมืองพิษณุโลกสองแควมาร่วมรบด้วยเต็มกำลังและความสามารถ สติปัญญามีเท่าไหร่ ศรัทธามีเท่าไหร่ข้าจะให้กับมันหมด เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะความเชื่อนะ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นในสิ่งที่ศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่ศรัทธาและคารวะด้วยใจ มนุษย์เรามันจะดีไปกว่านี้ มันมีอะไรเหนือไปกว่านี้อ่ะพี่น้อง ผมเคยพูดเสมอว่า มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรอ่ะ ปีแล้วปีเล่า พอถึงวิกฤตแห่งชาติ พวกเราก็มานั่งกันแบบเนี้ย แล้วดูหนาวก็ตากน้ำค้าง แล้วดูร้อนก็เจอแดด ปลายฝนต้นหนาวเหมันมาเยือนก็ตากฝน ใครจะมันทนแดดทนฝนยิ่งกว่าคนเสื้อแดงอย่างพวกเราเล่า <laughs> มันเป็นเพียงแค่ความ คำคำเดียว ไอ้ที่พูดกันมา6 เดือนปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนายกม.7 นายกพระราชทานสมอ้าง คำอ้าง สรรหาคำพูดสรรหาทับศัพท์เอามาพูดเพียงเพื่ออะไร เพียงเพื่ออำนาจ กูอยากได้อำนาจเขามา กูอยากได้อำนาจมึงมา กูจึงต้องปล้นมึงแต่กูพูดแบบสุภาพว่า นายกม.7 ยังไงล่ะ อำนาจอ่ะ ผมจึงถามตัวเองว่า ถ้าวงจรอุบาทแบบนี้ มันยังจะเดิน และเดินของมันไปตามธรรมชาติตามความอยากตามความโลภตามความประสงค์ของพวกมัน ผมถามว่าบ้านเมืองเราจะเหลืออะไร ใครมาเป็นรัฐบาลมันก็บอกว่าระบบทักษิณใครมาเป็นรัฐบาลก็บอกว่าระบบทักษิณก็เพียงเพื่อ อำนาจ อำนาจคือสิ่งหอมหวน อำนาจคือเสน่ห์ อำนาจคือลาภยศสรรเสริญยังไงล่ะ ท่านองค์มหาเสนาอามาตย์องค์รัฐาธิปัตย์สุเทพเอ็งฟังข้าให้จงควรนะ ดวงวิญญาณที่ผ่านฟ้า ดวงวิญญาณที่ราชประสงค์เขายังไม่ไปเกิด จนกว่ามึงจะชดใช้เขาเขาจึงจะไปเกิด แม้แต่ไอ้น้องไม้หนึ่งมันก็ไล่คำก่อนอยู่หน้าประตูนรกรอมึงแล้ว ใคร จะเป็นคนผู้ส่งวิญญาณมัน ใครอาสายกมือขึ้น ผู้ใดอาสา จะปราบไอ้กบฏทรยศ ไอ้มหาเสนาอามาตย์ออกรัฐาธิปัตย์ผู้นี้เรายกมือขึ้น ถ้าท่านขันอาสาแล้ว ให้โห่ร้องกูก้องแสดงสายนุภาพ ดังๆท่านที่นอนอยู่ในเต็นท์ไม่ต้องลุกโห่ดังๆ เยี่ยม ได้ใจ นี่แหละ ผู้กล้า ไม่จำเป็นต้องขี่ม้าถือทวนและใส่เกาะ จะเป็นสตรี คนแก่หรือเด็ก ก็สามารถเป็นผู้กล้าได้ ผู้กล้ามันอยู่ในจิตวิญญาณ ไม่ใช่อยู่ที่คำพูด และก็ไม่ใช่อยู่ที่อาวุธ อะไรมันจะเกินกว่าจิตวิญญาณของคนเราอะ ฆ่าได้ อย่าไม่ได้ ขอบใจมากสหาย สู้ไหมป้า ท่านพร้อมไหม ท่านพร้อมไหม เรามีเวลาไม่มาก ศึกทั้งปวงนั้นมันเพลียพล้ำพอสมควร ดูแววตาของมันแล้ว หน้าผากและโง่เฮงของไอ้มหาเสนาบดีผู้นี้แล้ว ไม่เกิน7 ราตรี ไม่พ้น3 เดือน มันต้องชดใช้หนี้เลือดให้กับพี่น้องเสื้อแดงของเรา มึงจำไว้ให้ดีๆนะ คนน่ะ ความรู้สึกและผูกพันต่อกันนั้น มึงจำไว้10 ปีล้างแค้นก็ไม่สาย10 ปี คิดหนี้ก็ไม่สาย และ10 ปีกูจะดื่มเลือดมึงก็ไม่สาย ทำไม เพราะอะไร <laughs> มึงก็ตาย กูก็ต้องตายเช่นเดียวกัน แต่กูตายกูตอบพระเจ้าได้ กูตายกูตอบบรรพชนได้ แต่มึงตายมึงไม่มีโอกาสได้ตอบและไม่มีโอกาสได้รายงานบรรพชนของมึง ผมได้ยินแว่วๆมาว่า ช่วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมา ไอ้มหาเสนาบดีองค์รัฐิปัตย์ที่นี้ นามหนึ่งว่าไอ้จรกา รูปชั่วตัวดำใจคิดกบฏ ที่ผู้คนในสามโลกเรียกว่ากำนันสุเทพ <laughs> กูเคยพูดเสมอนะไอ้เทพ มึงอะ อยู่ก็หมาตวง ตายก็หมาตวง นี่แหละที่กูบอกไว้เสมอว่า รูปร่างหน้าตามึงแล้วนอกจากอัปลักษณ์ชั่วช้าสามานคดในข้องอในกระดูกและไส้ จิตวิญญาณมึงยังชั่วช้าสามาน มึงฆ่าคนมึงก็ยังบอกมึงเป็นคนดี มึงที่ได้ชี้หน้าด่าเขาว่าทรราชโกงบ้านโกงเมืองแต่ไอ้สิ่งที่มึงโกงมาเกือบ10 ปี20 ปีตอนนี้มึงได้ชดใช้ไปแล้ว สะดุ้งไหม ฮะท่านเสนาบดี วันวันหนึ่งมันต้องควักเงินวันละไม่ต่ำกว่าล้าน2 ล้าน60 วันที่ผ่านมาสุเทพหมดเงินไปเท่าไหร่ ง่ายๆมาเดินถึงขนาดนี้แล้ว ถามคำหนึ่งกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ม็อบมึงผ่านร้อนผ่านหนาวมา60 วัน6 เดือน มึงหมดเงินไปเท่าไหร่ สิ่งที่มึงเอาจากชาวบ้านมาสิ่งที่มึงเอาจากแผ่นดินมามึงได้คืนไปแล้ว แต่สิ่งที่มึงจะต้องคืนนั่นคือหนี้เลือด และนั่นคือหนี้ชีวิต กูจำเป็นต้องพุ่งเป้าเอากับมึง เพราะมึงคือ1 ใน 2ของฆาตกร มึงคือ1 ใน 2ของเสือสมิง ผมเคยพูดเสมอ ท่านคงจำได้ที่ราชมังคลาใช่ไหม คำว่าเสือสมิงคืออะไร เสือสมิงอะนะ รหัสของป่านักเดินป่าสมัยก่อนเขาบอกว่า เสือ มันอยู่ในป่า อาหารของมันคือละมั่งเก้งกวาง แต่พอมันได้เสพเนื้อคน ได้เสพเนื้อพระธุดงค์ มันจะไม่หันไปกินเนื้อเก้งเนื้อกวาง มันจะหันมาเสพเนื้อคนอยู่เป็นเนืองนิด แต่เพลานี้มันก็ยังคิดจะเสพเนื้อคนเสื้อแดงอีกเท่าไหร่ พวกท่านระวังให้ดี ผมไม่เคยเชื่อไอ้ขี้หน้าคนแบบนี้ ไอ้จระกาหน้าดำรูปชั่วตัวดำใจเป็นกบฏพวกนี้ผมไม่เชื่อมันเลย คนโง่เฮงแบบนี้ว่าเป็นคนดีผมตาย30 ชาติผมก็ยอมแต่ผมจะไม่เชื่อมัน ผายลมเชื่อถือไม่ได้ ไร้ศักดิ์ศรี ไร้สัจจะ นักเลงอะนะกับโจรไม่เหมือนกัน โจร มันไม่มีสัจจะ โจรปล้นไม่เลือกหน้า โจรไม่เลือกลูกเขาเมียใคร แต่นักเลงมันมีศักดิ์ศรี ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่กูก็จะไม่ทำนี่คือกฎ เพราะฉะนั้น วิสัยโจร ถ้ามันจะปล้นจากใครแล้ว แน่นอน มันปล้นทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้แต่ลูกเขาเมียใครถ้าเอามาได้มันก็จะทำนี่คือโจร สมัยก่อนแต่อตอ้อล้ำไหล เขาบอกว่าถ้าเป็นเสือ ก็ให้เป็นเสืออย่างท่านมเหสวน แต่อย่าได้ขึ้นชื่อว่าไอ้โจร500ศีลสัตย์ไม่มีคุณธรรมไม่เหลือศรัทธาไม่เกิด มีแต่ความชั่วอยู่ในจิตวิญญาณมัน เพราะฉะนั้นใครจะเป็นผู้ปลดปล่อย ใครจะเป็นผู้ชำระล้าง ลำพังแต่พวกเราผู้เดียวเดียวโดดมันก็ไม่พอกำลัง แต่จะให้มันเด็ดขาดเลยมันก็ต้องมีพวกท่านเท่านั้นแหละ พวกท่านก็คือตัวชี้ขาดยังไงล่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านถ้ายังไม่หลับฟังให้จงควร ฟังให้ดีๆศึกครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าฆ่าเสือสมิงเพียงแค่ตัวเดียว แต่ศึกครั้งนี้มีประเทศเป็นเดิมพัน มีลูกของท่านเป็นเดิมพัน ครอบครัวของท่าน ที่นาของท่าน รถของท่านบ้านของท่าน เพราะฉะนั้น ภายใน3 เวลาที่ถึง17 18 19วัน19ฟังให้ดีๆคุณตู่แกพูด ดูเหมือนเป็นนัยยะ ในโลกเนี่ย มันมีภพภูมิแห่งชาติ มันมีเจ้ากรรมนายเวร มันมีกฎสวรรค์เป็นกฎตั้งไม่ใช่ไอ้กฎตุลาการเฮี้ยบ้าๆสารเพนสารพายพวกนี้ไม่ใช่ ไอ้ตุลาการพวกนี้คือพวกเดรัจฉานวิชา มีตำราก็เหมือนมีกระบี่ในมือมันไอ้สุนัขคาบตำราไอ้สุนัขคาบคัมภีร์กูไม่เชื่อมึง แต่สิ่งที่เราจะสู้กับมันจงใช้ศรัทธาสู้กับมัน จงใช้ใจของท่านสู้กับมัน ใจท่านเหนือกว่ากระบี่ ใจท่านเหนือกว่าปืน พอไหม คุณป้า ตายังแจ้งอยู่เลย ตบมือให้ป้านะยิ้มตลอด นั่งแต่หัวค่ำ ยันเอายามกว่าๆก็ยังสู้ได้ สิ่งที่ผมขึ้นมาตอนยามหนึ่งก็เพราะอย่างนี้ เสน่ห์ของยามหนึ่งมันเป็นยังไงรู้ไหม เสน่ห์ของยามหนึ่งก็คือว่าได้สหายรู้ใจ คำว่าสหายรู้ใจก็หมายความว่า ถ้ากูรักกูชอบแล้วไซ จะให้ยามหนึ่งยามสองกูก็จะนั่งเฝ้าดูพวกมึงอยู่อย่างนี้แหละ หัวเราะ ตบมือกับตัวเองหน่อย นี่คือเสน่ห์ไง ผมกำลังจะบอกนี่คือเสน่ห์ เสน่ห์แห่งจิตวิญญาณยังไงล่ะ ท่านมีจิตวิญญาณท่านก็คือเสน่ห์ของตัวท่านเองเขาเรียกว่าศรัทธาอุดมการณ์ความมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะดูทีวีอยู่ทั้งบ้านและไม่ว่าท่านจะอยู่ที่นี่หน้าเวทีผมเพียงแต่ภาวนาว่า17 18 19มันต้องเต็มตลอดจนตะวันขึ้นและตะวันตกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน อยู่เพื่อแสดงแสงยานุภาพ อยู่เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า สังคมในประเทศนี้ แผ่นดินนี้ ยังมีคนต้องการรักความเป็นธรรมอยู่เป็นเนืองนิดยังคงมีความรักความเป็นธรรมให้กับผู้กล้าทั้งหลาย ผมจะไม่พูดถึงนายกยิ่งลักษณ์ แต่ผมจะพูดรหัสให้ท่านฟัง รหัสที่ผ่านมา เท่าที่ผมได้เรียนรู้มา คนที่ไม่ได้ตั้งใจ คนที่โดนถูกกระทำ คนไร้เดียงสา พอถึงเวลาของมันแล้วเธอจะเป็นนางพญา นี่แหละคือกฎบางอย่างที่มนุษย์มองไม่ถึง บางคนสมอ้างตัวว่าเป็นโอ้ผู้ยิ่งใหญ่มีวิชาความรู้ด็อกเตอร์นำหน้าศาสตราจารย์นำหน้าเธอยิ่งลักษณ์ไม่มีเลยนำหน้ามีแต่ใจของเธอใจของเธอและความบริสุทธิ์ของเธอ งานนี้ เขียนแปะข้างฝาไว้เลยว่า คำพูดที่ผมพูดว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ พอถึงเวลาสมควร วีรสตรีก็จะเกิดขึ้นมาบนแผ่นดินนี้และเพลานี้ เช่นเดียวกัน เพลาสำคัญที่มาถึง งานเลี้ยง ย่อมมีวันเลิกลา พรุ่งนี้ยามหนึ่งเจอกันอีก แต่ก่อนจากก่อนลาในคืนนี้ ข้าอยากฟังเสียงผู้ชนะ ให้ลั่นก้องทั้งหูสองข้างข้าพเจ้าสักคราเถอะ มาจากใจของท่าน เสียงนี้ต้องมาจากใจของท่าน มาจากจิตวิญญาณของท่าน นี่คือเสียงแห่งศรัทธา ศรัทธา ศรัทธา